สวัสดีค่ะ อาจารย์ณภาศิษย์โหรฟันธง วันนี้ได้รับเกียรติให้มาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ กล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะคะ มีสีชมพูเป็นสีประจำวันนะคะ เทพพระอังคาร เข้มแข็งแข็งแรงนะคะ ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 พฤษภาคม 2566 ดวงท่านจะเป็นยังไงในช่วงนี้รับฟังได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ เดินเข้าสู่การงานและโชคลาภ ดังนั้นอาจารย์จึงบอกว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการร่วมลงทุนนะคะ เงินปันผลหรือส่วนแบ่งผลกำไร และยังมีโอกาสได้ลาภจากการเสี่ยงโชคอีกโดยที่จะไม่คาดฝัน จึงแนะนำให้ท่านนะคะ บูชา สุดยอดสีผึ้งนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นปลดหนี้ที่ท่านอาจารย์ลักษณ์ กวนขึ้นมานะคะ โดยผสมมวลสารพิเศษที่เยอะแยะมากมายเลย มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ อาจารย์แนะนำในจังหวะนี้เลย จะบูชาแล้วเสริมมงคลด้านการเงินและโชคลาภนำพาความร่ำรวยมาสู่ท่าน ในเรื่องของการงานนะ ดาวเจ้าเรือนการงานนะ เดินเข้าตำแหน่งที่ อ่อนแรงหรือว่าแสงอ่อนลงไปสักนิดนึงนะคะ ก็แนะนำให้ท่านลุยกับงานให้เต็มที่ เทคนิคมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า งานโครงการไหนที่ท่านมองว่าจะสำเร็จได้โดยง่าย ไม่ต้องไปติดต่อกับใคร ไม่ต้องไป เจรจาหรือว่าไปหาข้อมูลที่มากมาย ท่านมองแล้วเห็นว่ามันสำเร็จได้แน่นอน หยิบขึ้นมาทำก่อน ถึงดาวประจำตัวหรือตัวเองจะอ่อนล้านะคะ แต่ถ้าทำแบบนี้นะ มีความสำเร็จในเรื่องของการงานแน่นอนค่ะ อาจารย์บอกได้เลย ในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้ก็ห่างไกลกันสักนิดนึงนะคะ ก็ให้ท่านส่งกำลังใจหากันผ่านสื่อโซเชียลทั้งหลายแหล่นะคะ ส่งไลน์กันทุกวันเลยเนาะ ก็จะได้เป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน ในเรื่องของคนโสดนะ อาจารย์มองว่าจังหวะนี้คุณมองไปตรงไหน คุณก็ไม่เจอคนที่ถูกใจหรอก ให้มุ่งหน้าหางานมาทำให้เพื่อให้เกิดเงินก่อนดีกว่านะคะ ส่วนสุขภาพของท่านนะคะ จังหวะนี้มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยเกี่ยวกับการทำงาน หรือหมายความว่าอาจจะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดเป็นลมขึ้นมาได้ในช่วงนี้ ก็แนะนำให้ท่านนะคะ ดูแลสุขภาพของท่านระมัดระวังนิดนึงนะคะ พอพ้นพวกนี้ไปแล้ว ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติแล้ว สุดท้ายนี้อาจารย์ก็อยากจะบอกให้ทุกท่านนะคะที่เกิดในวันอังคารถ้ามีโชคมีลาภแล้วก็ฝากติดตาม ทีมโหราฟันธงให้ด้วยละกันนะคะเพราะว่ามีอาจารย์หลายๆท่านที่มีองค์ความรู้มากมายเหลือเกินนะคะมาทำนายดวงชะตาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันให้ท่านทราบว่าอนาคตข้างหน้านะในจังหวะอันใกล้นี้อะไรจะเกิดกับ ท่านบ้างนะคะ ต้องเดินหน้าเต็มตัวหรือว่าจะต้อง บุกลุยหรือเก็บเนื้อเก็บตัวเอาไว้ก่อนนะคะไปทำเรื่องนั้นมุ่งเรื่องนี้นะคะถ้าเป็นเรื่องพวกนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วท่านจะทราบว่าชีวิตท่านในจังหวะนี้ควรจะทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีนะคะ